สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพานิชแนลนะครับวันนี้พานิชแนลก็พามาที่จังหวัดอุทัยธานีนะครับ พลาดไม่ได้เลยครับชั่วโมงนี้ ประชาชนกับนักท่องเที่ยวนะครับก็หลั่งไหลกันเข้ามาเที่ยวกันในสถานที่แห่งนี้นะครับช่วงนี้เป็นฤดูกาลการท่องเที่ยวนะครับ ก็ สถานที่แห่งนี้ก็คือหุบป่าตาดนะครับ เป็น แลนด์มาร์คของจังหวัดอุทัยเลยนะครับเป็นป่าดึกดำบรรพ์เลยนะครับเดี๋ยวพนิชแนลก็ จะขอแนะนำมัคคุเทศก์น้อยนะครับ อันนี้ก็คือน้อง
อิน
อินกับน้องวินนะครับก็จะพาพนิชแนล
วินครับ
ขึ้นไปด้านบนนะครับ นะครับก็ น้องวิน กับน้องอินใช่ไหมครับตอนนี้อยู่ที่โรงเรียนอะไรเอ่ย
หนูอยู่โรงเรียนหนองฉางวิทยาค่ะ
นะครับก็
ผมอยู่โรงเรียนบ้าน
นะครับก็จะเป็นมัคคุเทศก์น้อยนะครับ เดี๋ยวจะพาขึ้นไปกันด้านบนนะครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับ ตอนนี้ก็มาถึงขั้นตอนในการซื้อตั๋วนะครับก็จะมีจุดชำระค่าบริการนะครับจะสอบถามนิดนึงนะครับผู้ใหญ่ท่านละเท่าไหร่อะครับ
ผู้ใหญ่ท่านละ30 บาท
30 บาทแล้วเด็กเท่าไหร่อะครับชาวต่างชาติ
ชาวต่างชาติจะผู้ใหญ่400 บาทเด็ก200
อ๋อนะครับก็นะครับเดี๋ยวพานิชแนลก็จะซื้อตั๋วนะครับก็ สองท่านครับ
ขอตัวแทนลงชื่อให้
โอ้นะครับ นี่ครับเราก็ต้องเป็นตัวแทนลงชื่อด้วยนะครับเห็นไหมครับ นะครับตัวแทน คณะหนึ่งท่านนี่นะครับ โอเคครับ อ้าวนะครับตอนนี้ อยู่ระหว่างทางขึ้นไปที่หุบป่าตาดใช่ไหมครับ เป็นพันไม้ดึกดำบรรพ์นะครับเดี๋ยวน้องอินกับน้อง
วินกับอิน
วิน อินนะครับก็จะพาขึ้นไปนะครับไปกันเลยเร็ว วิ่งตามไปเลย ไป นะครับก็ณสถานที่แห่งนี้นะครับหุบป่าตาดนะครับ ถิ่นกำเนิดมา ก็ จะมีหลวงพ่อ องค์หนึ่งนะครับซึ่งมาบุกเบิก ที่นี่นะครับก็เดี๋ยวให้น้อง อินนะครับก็เป็นคนมาบรรยายนะครับก็เห็นด้านหลังเนี่ย น้องอินเป็นหลวงพ่ออะไรเอ่ย
อันนี้เป็นรูปหล่อของหลวงพ่อทองหยดค่ะ องค์ที่ค้นพบหุบป่าตาดตรงนี้เป็นท่านแรกค่ะ
อ๋อ อ๋อ
ใช่แล้วก็หุบป่าตาดตรงนี้นะคะค้นพบเมื่อปี
ครับ
2522 ค่ะ และเริ่มการขุดเจาะหน้าถ้ำสองฝั่งค่ะ เป็นทางเข้าออกเมื่อปี 2527 ค่ะตรงนี้
นะครับก็ประวัติความเป็นมาตรงนี้ใช่ไหมครับก็
ใช่ค่ะ
นานมากแล้วนะครับ เดี๋ยวก็มีอะไรอีกนะครับประวัติของพระครูสันติธรรมโกศลนะครับ เห็นบอกว่า ชาวบ้านน่ะมาช่วยกันขุดปากถ้ำเลยใช่ไหมครับ
ใช่
ใช่
ใช้แรงงานหรือว่าใช้วัตถุระเบิดครับ
ค่ะ ใช้เป็นแรงงานคนด้วยแล้วก็เป็นเครื่องขุดเจาะแล้วก็ระเบิด2
ตอนนั้น
ถึง 3 ลูก
อ๋อเอาขึ้นมาบนนี้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เพื่อที่จะไปเปิดเข้าไปด้านในให้เห็นเป็นแอ่งหุบไม่นั้นก็ทางที่จะไปก็ไม่มีเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ มีค่ะก็คือต้องปีนผาเข้าไป
อ๋อนะครับก็สมัยก่อนนี้ก็ต้องปีนเข้าไปชมนะครับแต่สมัยนี้ก็ ท่านได้ทำเอาไว้นะครับให้กับนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวแห่งนี้นะครับ เดี๋ยว น้องๆเขาจะพาพานิชแนลเข้าไปดูกันด้านในเลยนะครับไปกันเลย
ขุดเจาะเปิดปากถ้ำเฉยๆถ้ำมันมีอยู่แล้ว
อ๋อ
ไหนเดินระวังชนเขาลูกหลบข้างนึง
อ่ะมา อันนี้ก็คือตรงนี้เป็นฝีมือใครนะ
อ๋อ ตรงนี้ไม่ใช่ครับ มันจะอยู่ป่าอุโมงค์ครับ
อ๋ออันนี้ก็คือเกิดขึ้นตามธรรมชาติใช่ไหม
มีธรรมชาติค่ะแล้วก็ขุดเจาะตรงแบบว่าเปิดปากถ้ำด้านหน้าตรง
ใช่ครับ
มาเริ่ม ก็ตอนนี้มาถึงปากถ้ำแล้วใช่ไหมครับ นะครับก็เป็นปากถ้ำที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติใช่ไหมครับ
ใช่
ตรงนี้นะครับก็ก่อนจะเข้าไปชม ด้านล่างเลยครับเดี๋ยว น้องเขาจะมาอธิบายให้พาทิตชแนลฟังนะครับตอนนี้ก็เหนื่อยมากเลยนะครับ ปากถ้ำก็เป็นอย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับเดี๋ยวจะมีไฟฉายเข้าไปฉายอยู่ด้านในนะครับไปกันเลยเห็นไหมครับท่านผู้ชม นี่นะครับก็ ปากถ้ำที่เดินกันเข้ามานะครับจะเป็นถ้ำอะไรเอ่ย
ถ้ำหินปูนครับ
ถ้ำหินปูนนะครับเนี่ยนะครับ จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ เห็นไหมครับก็ ตอนนี้ก็ลมก็พัดมาค่อนข้างจะแรงเหมือนกันนะครับอากาศเย็นสบายนะครับ เข้าไปด้านในอ่ะจะร้อนไหม
ไม่ร้อน
อ๋ออากาศกำลังดีเลยใช่ไหมครับอ้าวไปกันต่อเลย
ครับอากาศ
ด้านหน้าอันนี้เป็นช่วงตรงกลางใช่ไหม
ใช่ครับช่วงกลาง
เป็นช่วงตรงกลางนะครับเนี่ยนะครับก็ตอนนี้ก็จะเป็นมุมมืดหน่อย เห็นน้องเขาบอกว่า เมื่อแต่ก่อนนี่มีขังคาวเยอะใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วตอนนี้มันหายไปไหนหมดแล้วครับ
เพราะว่ามันอยู่ในช่วงหน้าหนาวครับ มันอพยพไปอยู่ที่ถ้ำอื่นเพื่อไปฟักไข่ครับ
อ๋อ เนี่ยนะครับด้านบนนู้น ด้านบนเห็นไหมครับท่านผู้ชม นะครับก็ ไอ้นั่นตรงเป็นร่องรอยที่น้ำไหลลงมาเปล่าครับ
ใช่ครับ น้ำฝนมันไหลลงมา
อ๋อดูนะครับนะครับเห็นไหมครับก็สวยงามอยู่นะครับ มีหินย้อยอยู่ด้วยนะครับหินปูนใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เนี่ยนะครับก็ ท่านผู้ชมก็อย่าลืมไฟฉายนะครับเอาติดมาด้วยนะครับแต่ที่ห้องขายตั๋วก็มีไฟฉายให้ยืมนะครับ ไปดูกันต่อเลยครับ นะครับก็ ที่สมัยนู้นนะเขาจะเป็น ร่องรอยแบบสภาพธรรมชาติของเขาใช่ไหมครับแต่เนี่ยก็จะเป็นร่องรอยในการขุดเจาะใช่ไหมครับน้อง
ใช่ครับ
นี่นะครับมี รอยสว่านเจาะหินอยู่นะครับ ถ้าไม่เจาะก็ไปด้านในไม่ได้ใช่ไหมครับนี่นะครับแล้วเป็นอุโมงค์ลมที่เย็นมากเลยนะครับเนี่ยนะครับเป็นร่องรอยในการขุดเจาะนะครับก็ไม่ยาวมากใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เนี่ยเห็นไหมครับท่านผู้ชม เท่าไหร่นะครับ
ประมาณ5 เมตร
5 เมตรนะครับเนี่ยนะครับนี่ก็ยังมีรอยสว่านรอยอะไรอยู่เลยนะครับ เห็นไหมครับท่านผู้ชมตามมาเลย นะครับเป็นร่องรอยในการขุดเจาะนะครับ เพื่อจะเปิดปากถ้ำนะครับ ไปสู่ ไปสู่จุลศิษย์พาร์คเลยใช่ไหมครับ
ใช่
ไปดูกันเลยนะ ก็หลังจากเดินมาสักพักหนึ่งครับก็ไม่ไกลมากนะครับท่านผู้ชมก็จะมีจุดพัก เป็นจุดพักอะไรอะครับน้อง
จุดพักจุดชมวิวแล้วก็จุดถ่ายรูปครับ
อ๋อเป็นจุดชมวิวนะครับ เดี๋ยว มาพักตรงนี้กันก่อนนะครับไปขึ้นไปพักดู มันเป็นจุดชมวิวแบบธรรมชาติเลยนะครับดูนะครับ
อันนี้นะครับที่เราเห็นใบมะพร้าวครับมันคือต้นตาดครับในนี้มันจะมีต้นตาดประมาณ10,000
อ๋
กว่าต้นครับ
อในนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ที่ขึ้นตามไหนหมื่นมาต้น
นี่ครับเหมือนใบมะพร้าวอะครับ
อ๋อ
มันคือต้นตาด
ขึ้นอยู่ในนี้เลยใช่ไหมครับหมื่นกว่าต้นเลยเหรอ
ครับ ใช่ครับ
ก็คือต้นใหญ่ๆอย่างนี้ใช่ไหมแบบนี้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
นี่นะครับต้นตาดเขาเป็นอย่างนี้นะครับแล้วนี่เป็นพันไม้อะไรครับเนี่ย
พัน อ๋อพันไม้อลูมิไลท์ครับ
อ๋อนะครับท่านผู้ชม
พันไม้อลูมิไลท์อะไรไม่รู้ครับ
อ๋อ อะไรไม่รู้นะครับ ท่านผู้ชมเห็นไหมครับ ว่าสมัยดึกดำบรรพ์นะครับ ต้นป่าตาดเนี่ย เขาเอาไปปลูกข้างนอกไม่ได้ใช่ไหมครับน้อง ปลูกได้ไหม
ก็ ปลูกได้ปลูกได้
แต่ก็ไม่เห็นเนอะ
ครับ
ก็ไม่เห็นนำไปปลูกกันนะ โอ้นะครับเนี่ยนะครับเป็นวิวที่สวยงามมากเลยนะครับ ต้นไม้ดึกดำบรรพ์นะครับเดี๋ยวไปดูกันด้านล่างเลยนะครับ
ใช่
ตรงนี้เป็น
ต้นตาดครับทาง
ตาด
ใช่ครับทางภาคเหนือเขาจะเรียกว่าตาวครับ
ตาวนะครับดูนะครับ เนี่ยลักษณะของเขาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับเป็นพันไม้ชนิด หนึ่งนะครับคล้ายๆกับใบจากเนอะใช่ไหม
ใช่ครับใช่
ดูนะครับเนี่ยครับนะมองกันใกล้ๆเลยนะครับ เนี่ยนะครับไปดูกันเลย นะครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับ เนี่ยนะครับ เขาว่าเป็นพืชดึกดำบรรพ์ใช่ไหมครับเนี่ยนะครับ
ใช่ครับ
ก็จะมีเขาจะขึ้นตามซอกหินเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เห็นบอกว่ามีกี่ต้นนะในเนี้ย
10,000 ต้นครับ
10,000 ต้นนี่เขานับกันไว้แล้วใช่ไหมครับ
อ๋อเขาสันนิษฐานครับ
สันนิษฐานกันไว้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ว่ามีทั้งหมด 10,000 ต้นนะครับ นะครับเขาเรียกว่าหุบป่าตาดนะครับ เนี่ยสวยงามมากเลยนะครับ ก็ ร่มเย็นแบบสบายๆเขาจะทำทางเดินไว้ให้นักท่องเที่ยว ได้มาเดิน ชมในหุบป่าตาดเลยใช่ไหมครับดูนะครับ
ใช่ครับ
สวยงามมากเลยนะครับนะครับ เดี๋ยวไปกันต่อเลย ท่านผู้ชมรู้ใช่ไหมครับว่าในหุบป่าตาดเนี่ยเขาจะมีบันไดขึ้นลงนะครับ ประมาณกี่ขั้น ลองทายสิครับเท่าไหร่ครับน้องวินกี่ขั้น
226 ขั้นครับ
226 ขั้นนะครับก็ไม่เท่าไหร่นะครับ มาเที่ยวกันนะครับถือว่าช่วยสนับสนุนการท่องเที่ยวที่หุบ
ป่าตาดครับ
ป่าตาดนะครับ226 ขั้นเท่านั้นเองนะครับเนี่ยนะครับก็ไม่เหนื่อยนะครับ ตอนนี้พนิชแนลก็เดินตามน้องวินไปนะครับ เนี่ยนะครับ น้องวินพอรู้ไหมว่าตรงเนี้ย ต้นตาดตรงเนี้ยมีอายุประมาณกี่ปี เนี่ย
ต้นนี้ก็น่าจะประมาณ15 ปีครับ
กี่ปี ประมาณ15 ปี ดูนะครับท่านผู้ชม15 ปีใช่ไหมครับ
ครับ
ดูเลยนะครับเนี่ยนะครับ ตรงนี้อ้าวตรงนี้ก็เป็นลูกอะไรของเขาครับเนี่ย
ลูกตาดครับ
โอ้นี่ครับมันกินได้ป่ะครับเนี่ย
กินได้ครับกินเหมือนลูกชิดลูกจากเลยครับ
นี่นะครับท่านผู้ อ๋อนะครับดูนะครับ เขาคล้ายๆกับลูกอะไรอะครับเนี่ย หมากภูอะไรนะป่ะ ลูกต้นหมากนะ
ครับคล้ายๆ
ลูกเขาคล้ายๆต้นหมากนะครับ
ใช่ครับ
เห็นน้องวินเขาบอกว่า ลูกนี้เขาสามารถทำคล้ายๆกับลูกอะไรลูกชิดลูกจากอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ครับ
ดูนะครับเนี่ยนะครับ ในซุ้มนี้ก็เป็นป่าตาดดึกดำบรรพ์เลยนะครับท่านผู้ชม เราอยู่ในท่ามกลางหุบเขาเลยนะครับ ดูนะครับท่านผู้ชม จะเจอบ้องหลาด้วยหรือเปล่าเนี่ยมีไหมบ้องหลาจะมีไหม น้องวินเขาก็เดินนำหน้าเลยนะครับ ช่วงตรงนี้ก็เป็นช่วง นะครับก็จุด ชมต้นตาดนะครับอันนี้ก็เป็น
อันนี้
อันนี้เป็นต้นอะไรเอ่ย
จะเป็นต้นกระพงครับ
โอ้
ต้นพวกนี้มันจะไม่มีรากแก้วครับมันมีแต่รากฝอย
โอ้นี่ใช่ไหมครับ
มันก็เลยสร้างภูพรครับเนี่ยครับอันนี้คือภูพร
โอ้ นี่นะครับ ตรงนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เนี่ยนะครับ ก็เป็นภูพรนะครับเนี่ยนะครับต้นไม้แต่ละชนิดไม่ได้มีรากที่ยั่งยืนนะครับดูนะครับ เป็นอย่างนี้เองเลยนะครับ ต้นนี้หนูพอรู้ไหมว่ามีอายุประมาณเท่าไหร่เอ่ย โอ้โหนะครับ150 ปีนะครับดูนะครับ เนี่ยนะครับก็ประมาณ5 คนโอบได้ไหมเนี่ยได้ไหม
น่าจะได้
ใหญ่มากเลยนะครับนี่นะครับ ก็มาศึกษาธรรมชาติกันนะครับดูนะครับ ยิ่งตรงนี้เขายิ่งแปลกๆเลยนะครับเนี่ยนะครับเห็นรากเขาไหมครับ ดูนะครับท่านผู้ชม นะครับเห็นน้องวินเขาบอกว่า อันนี้ก็เป็น พันแมงมุมชนิดเป็นแมงมุมอะไรอะครับ เห็นไหมครับท่านผู้ชมเนี่ยนะครับ เป็นอันตรายหรือเปล่าอะครับ น้องวิน
อันตรายครับ
ก็อย่าไปเข้าใกล้นะครับเนี่ยครับเขาก็จะสร้างรังของเขานะครับ อยู่ระหว่างต้นตาดใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เนี่ยนะครับเห็นตัวไหมครับ เนี่ยนะครับตัว เนี่ยนะครับเห็นไหมครับท่านผู้ชม เนี่ยวันนี้ชแนลก็ขยายให้ดูเลยนะครับ นี่ก็จะเป็นลูกตาดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ตรงนี้ก็จะเป็นจุดไฮไลท์เลยนะครับก็จะมีหินปูนที่งอกหินเป็นหินย้อยเลยใช่ไหมครับ
ครับแล้วก็มีละครมาถ่ายหลายเรื่องเลยครับ
โอ้เนี่ยครับที่
เช่นนาคีพิศวาสฝันฟ้าห้น้าดำครับ
โอ โอ้นะครับเนี่ยนะครับ สวยงามมากเลยนะครับเนี่ยนะครับเป็นไฮไลท์ของหุบป่าตาดเลยนะครับ
ใช่ครับ
เนี่ยนะครับ สวยงามมากนะครับท่านผู้ชม เห็นไหมครับ นะครับในส่วนของใน ตรงเขาเรียกว่า
ถ้ำหินย้อยหินย้อยครับ
ถ้ำหินย้อยนะครับอันนี้ก็มีอายุราวๆกี่ปีครับน้อง
ประมาณ 5,000 กว่าปีครับ
5,000 กว่าปีนะครับดูนะครับเขาจะเป็นหินย้อย เลยนะครับสวยงามมากเลยนะครับ ก็ 5,000 กว่าปีนะครับท่านผู้ชม ลองสังเกตดูนะครับเหมือนน้ำเขาจะแบบ ที่ไหลลงมาแล้วกัดเซาะหินไปเรื่อยๆใช่ป่ะ
ใช่ครับ
เนี่ยนะครับก็เลยเป็นรูปอย่างเงี้ยนะครับสวยงามมากเลยนะครับ ก็
นี่ข้างหลังของเรานะ
โอ้นะครับ
มีข้างหลังครับมันจะเป็นแร่เพชรซิลิกา
โอ้นะครับ เดี๋ยวน้องวินเขา จะแนะนำให้เราดู แร่เป็นแร่ธาตุใช่ไหมครับ นะครับเดี๋ยวจะมีแร่ธาตุชนิดหนึ่งนะครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับ ท่านผู้ชมครับอันนี้ก็เป็น ที่สำคัญอีกจุดหนึ่งนะครับก็ ของเขาว่ารู้สึกน้องวินเขาจะบอกนะครับก็จะเป็น ที่ตื่นตา
เปียกอย่าไปจับมันนะ
ตื่นใจเหมือนกันนะครับเนี่ยครับเขาบอกว่าเป็นแร่ธาตุชนิดหนึ่งเป็นแร่ธาตุอะไรนะครับ
แร่เพชรซิลิก้าครับ
เพชรซิลิก้านะครับดูนะครับ
แต่อย่าไปจับมันนะครับ
นะครับก็อนุรักษ์กันไว้นะครับ เนี่ยนะครับก็นี่ก็เป็นร่องรอยในการจับใช่ไหมครับเนี่ย เป็นเงาวับๆเลยใช่ไหมครับ เกิดขึ้นได้ยังไง
น้ำมันกัดเซาะหินปูนครับมันก็เลยเป็นแร่เพชรอย่างนี้ครับ
โอ้อันนี้ก็คือเป็นแร่เพชรเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ดูนะครับก็ยังหลงเหลือให้เราเห็นนะครับ เห็นไหมครับวับวาบแววแววอย่างนี้เลยนะครับ อันนี้ก็คือเหมือนน้ำหยดลงมาข้างบนใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ก็ใช้เวลานะครับก็เหมือนการกองชนิดหนึ่งใช่ไหมครับแล้วก็ตกผลึกใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เห็นไหมครับท่านผู้ชม สวยงามมากเลยนะครับ ก็ท่านผู้ชมที่จะมาเที่ยวณสถานที่แห่งนี้ก็ ดูเฉยๆใช่ไหมครับอย่าเอามือไปแตะนะครับ
ใช่ครับถ้าเราไปจับมันนะครับมันจะตายทันมันจะหยุดการเจริญเติบโตครับเพราะว่ามือของเรามีความมันเค็มครับ
โอ้ โอ้นะครับ เนี่ยครับก็มีที่ตรงนี้ที่เดียวใช่ไหมครับน้องวิน
เยอะครับ
โอ้นะครับโอ้มีกันเยอะเลยใช่ไหมครับ
ใช่มีเยอะมีหลายจุด
แล้วตรงนี้เอาไปใช้ประโยชน์อะไรได้มั่งพอรู้ไหม
มันสามารถนำไปทำแก้วได้ครับ
โอ
กระจก้ก็ได้
โอ้นะครับ ครับแวบวับแวมแวมเลยนะครับ โอเคครับ หลังจากที่พานิชแนลได้พาไปที่จุดที่1แล้วนะครับที่มีเพชรอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เกล็ดเพชรสวยๆเลยนะครับแล้วก็มาจุดที่2นะครับเป็นห้องโถงใหญ่เลยนะครับเนี่ยแหละครับเป็นไฮไลท์น้องวินเขาบอกว่า ถ่ายรูปเล่นกันแล้วสวยงามเลยนะครับเนี่ยนะครับ ก็เป็นโถงใหญ่เลยนะครับ ลุงถามนิดนึง หินเคยตกมาไหม
อืม
มีไหมเคยมีประวัติว่าหินมันร่วงลงมาอะไรเงี้ยมีไหม
เคยครับ
โอ้ดูนะครับ ก็ ต้อง เดินด้วยความระมัดระวังนะครับอันนี้ก็คือจุดที่2แล้ว ต่อไปก็ กำลัง
จะเดินวนแล้วก็มาออกตรงนี้แล้วก็ถ่ายรูป
อ๋อเดี๋ยวน้องวินเขาจะพาเดิน วนไปอีกนะครับไปดูกันครับ แล้วเดี๋ยวเราจะเห็นตัวไหม
ไม่น่าเห็นแล้วครับเพราะว่าในตอนนี้มันไม่ชื้นแล้วครับ
โอ้ อ่ะ ดูนะครับก็เป็นจุดที่พบ กิ้งกือมังกรสีชมพูนะครับที่เป็นข่าวมา ดังๆที่ข่าวนู้นใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
นะครับก็ตอนนี้ก็ ไม่เห็นนะครับเขาไปหลบอยู่ตรงไหนแต่ก็ยังมีอยู่ใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้ดูนะครับ กิ้งกือมังกรสีชมพูนะครับก็อยู่ในหุบป่าตาดอย่างนี้นะครับ ไปดูกันต่อเลย ก็ มาอีกจุดหนึ่งนะครับก็เป็นต้นไม้ดึกดำบรรพ์เหมือนกันนะครับ เป็นต้นไม้ที่ แปลกอย่างหนึ่งนะครับ ของเขาก็คือต้นปอหูช้างใช่ไหม
ใช่ครับ
ก็คือเนี่ยนะครับใบของเขาแบบ คล้ายๆลักษณะอย่างนี้นะครับเห็นไหมครับท่านผู้ชมคล้ายๆกับหูช้างเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ดูนะครับ ยังใหญ่เลยนะครับอันนี้เขาแห้งนะครับ อันนี้เขาเอาไปทำอะไรได้มั่งครับเนี่ย
เปลือกของเขาสามารถทำเป็นปอจากปอได้ครับ
โอ้นี่นะครับดูนะครับ ก็ เป็นพืชอีกชนิดหนึ่งนะครับก็สามารถเอาไปใช้ประโยชน์ได้นะครับก็คือปอหูช้างนะครับโอเคครับ ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับก็ เป็นทางเข้าปากถ้ำนะครับ เดี๋ยวจะถาม น้องวินนะครับอันนี้ก็คือถ้ำอะไร บอกดังๆเลยบอกท่านผู้ชมดังๆเลย
อันนี้ก็จะเป็นถ้ำลันตูนะครับลันตูรูตัน
โอ้ยถ้ำตันนะครับตายแล้ว <laughs> ไปกันนะครับ นี่นะครับก็ นกที่อยู่ ด้านในนี่นะครับ เป็นนกอะไรอะครับ เนี่ยเห็นไหมครับท่านผู้ชม
เป็นนกประจำถิ่นค่ะ นกจู่เต้นเขาหินปูน
โอ้ดูนะครับ เป็นนกประจำถิ่นในเขาหินปูนนี่เลยนะครับ เห็นไหมครับท่านผู้ชม นะครับ ขึ้นไปข้างบนแล้วนะครับนั่นนะครับเห็นไหมครับท่านผู้ชมนั่นแหละครับ เนี่ยนะครับ เมื่อกี้น้องวินเขาก็บอกว่านะครับเป็นหินปูนที่งอกขึ้นมานะครับคล้ายๆกับระฆัง สามารถที่จะ เคาะมันจะเป็นเสียงนะครับท่านผู้ชมลองฟังดูนะครับ เห็นไหมครับ ได้ยินเสียงไหมครับ นี่เห็นไหมครับแล้วทำไมลุงเคาะไม่ นะครับเห็นไหมครับ ก็ เป็นเสียงวิเศษนะครับคล้ายๆกับเสียงระฆังแต่เมื่อกี้นี้ที่พานิชแนลถ่ายนกอะไรนะครับ
จู่เต้นเขาหินปูน
นะครับ ชื่อเขาค่อนข้างจะเรียกยากนะครับ จูเต้นในเขาหินปูนนะครับ
ไม่มีไหนจู่เต้นเขาหินปูน
จูเต้นเขาหินปูน ก็อยู่ในหุบเขาแห่งนี้มานานแล้วใช่ไหมครับ นะครับฟังเสียงระฆังอีกทีนะครับ เห็นไหมครับ ได้ยินไหมครับโอเคครับ ก็ ไม่ค่อยเหนื่อยเท่าไหร่นะครับ200กว่าขั้นเท่านั้นเองนะครับนะครับ อันนี้พานิชแนลก็ถ่ายในขากลับนะครับ เราจะไปตรงทางออกแล้วนะครับ ก็ก่อนขึ้นมาก็อย่าลืม ไฟฉายนะครับก็ด้านล่างเขาจะมีให้บริการนะครับนะครับ อันนี้ก็เป็น ถ้ำที่เกิดตามธรรมชาตินะครับนะครับ นะครับก็จุดนี้ก็จะมี ทั้งสองด้านนะครับก็จะมีร้านค้านะครับ คอยบริการกับนักท่องเที่ยวนะครับ นี่นะครับ
กล้วยไข่เนาะ จ้ากล้วยไข่จ้ะ
ก็มีอะไรหลายๆอย่างนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็เป็นนะครับ โอ้นะครับ นะครับ
ก็ไปซื้อที่เขาไว้ใหม่แล้ว
นะครับอันนี้ก็ด้านหน้าของหุบป่าตาดนะครับ ครับ ครับ บรรยากาศ แบบธรรมชาติเลยนะครับ นะครับ ที่จอดรถเพียบพร้อมเลยนะครับ ครับก็ต้องขอขอบคุณน้องมัคคุเทศก์น้อยทั้งสองนะครับ น้อง อินกับน้องวินนะครับซึ่งเป็น มัคคุเทศก์น้อยที่บรรยาย เกี่ยวกับ ในหุบเขาแห่งนี้นะครับเป็นหุบเขาดึกดำบรรพ์นะครับก็ เป็นสวนป่าตาดนะครับก็ หาชมยากนะครับก็ขอเชิญนักท่องเที่ยวนะครับหรือ ประชาชนที่จะมาที่นี่นะครับก็ อย่าลืมนะครับ ที่
หุบป่าตาดครับ
นะครับจังหวัด
อุทัยธานีครับ
อุทัยธานีนะครับก็ไม่ห่างจากกรุงเทพนะครับสำหรับวันนี้พานิชแนลขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องพานิชแนลด้วยนะครับ ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับอย่าลืมนะครับที่
หุบป่าตาด
นะครับจังหวัดอุทัยธานีนะครับ สวัสดีครับ